สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่ช่อง Money Hero เรามาร่วมกันสร้างสังคมนักลงทุนคุณภาพไปพร้อมๆกันกับ Money Hero ค่ะ และตอนนี้ทุกท่านก็อยู่กับไอแลนด์ทัติชานะคะ กับเทคนิคในการ Day Trade ที่ทุกคนไม่ควรพลาดแม้แต่คลิปเดียวค่ะ และถ้าพูดถึงในเรื่องของการ Day Trade นะคะ ก็เป็นการสร้างกระแสเงินสดให้กับพวกเราที่สามารถจะทำกำไรได้ในทุกๆวันค่ะ แต่ก็ต้องแยกกันนะคะ ถ้าหากว่าคุณบอกว่าอยากจะ Day Trade แล้วได้เงินเป็นหลักล้านนะคะ ก็ต้องพูดเลยว่าวิธีนี้อาจจะไม่เหมาะเท่าไหร่ค่ะ และถ้าหากถามว่าหากเราอยากจะเป็นนัก Day Trade ที่ดีจะต้องมีอะไรบ้างนะคะ สิ่งแรกเลยค่ะ ก็คือในเรื่องของ position sizing หรือว่าความเสี่ยงที่ตัวเองจะรับได้นะคะ เราจะต้องตั้งเอาไว้ในใจแล้วค่ะว่าตัวเราเนี่ยสามารถที่จะรับความเสี่ยงได้เท่าไหร่ สามารถที่จะตัดกำไรขาดทุนได้ที่เท่าไหร่นะคะ อย่างสมมติว่าหุ้นหนึ่งตัวที่เราซื้อเข้าไป ติดลบลงมาแล้วนะคะ บางคนเนี่ยอาจจะรอได้ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ หรือบางท่านเนี่ยสามารถที่จะรอคอยได้แม้กระทั่งหุ้นที่มันตกลงไปถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ และข้อที่สองนะคะก็คือในเรื่องของพื้นฐานบริษัทค่ะ หรือว่า Fundamental ของหุ้นตัวนั้นๆ ถ้าหุ้นตัวไหนนะคะที่มีพื้นฐานดี โดยส่วนตัวของไอซ์แล้วนะคะ ถ้าหากเป็นหุ้นที่พื้นฐานดีจริงๆ มีกำไรทั้ง year on year Q on Q ดูแล้วน่าสนใจ แล้วก็ยังมีราคาที่ถูกอยู่นะคะ ก็จะเก็งกำไรโดยที่ใส่เข้าไปไม้ใหญ่ๆเลยค่ะ ลงหุ้นนะคะตัวนั้นเนี่ยด้วยเงินเยอะๆนะคะ แล้วก็รอให้เขาขึ้นไปหลายๆเปอร์เซ็นต์ แต่ในทางกลับกันค่ะ ถ้าหากว่าเจ้าหุ้นตัวนั้นกำลังวิ่งอยู่ภายในวันที่เราดู แล้วกำไรเขาไม่มีอ่ะ แต่ทำไมมันวิ่งนะคะ อันนี้เนี่ยไอ้ก็จะต้องดูนะคะว่ากำไรไม่ดีแบบนี้นะคะ เราจะตัดขาดทุนที่เท่าไหร่นะคะ แล้วก็ถ้าหากว่าได้กำไรขึ้นมาประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ไอ้ก็พอใจแล้วค่ะ และข้อที่สามนะคะ ทุกท่านเนี่ยก็จะต้องรู้ในเรื่องของเทคนิคอลค่ะ นั่นก็คือการหาจุดซื้อนะคะ และก็จุดขายให้ออก รวมไปถึงนะคะ ท่านไหนที่ยังไม่รู้ว่าจะทำยังไงดีนะคะ เราก็มีอาจารย์ออฟ อาจารย์พืช แล้วก็น้องเนิร์ดที่ช่วยวิเคราะห์ให้กับเราด้วยค่ะ ง่ายจังเลยนะคะ และข้อที่สี่นะคะ ที่เราจะต้องสนใจค่ะ ถ้าหากว่าเราเป็นนัก Day Trade ก็คือในเรื่องของข่าวค่ะ แต่ไม่ใช่ว่าข่าวลือนะคะ ที่มีเพื่อนๆมาบอก หรือว่ามีผู้ใหญ่มาบอก คนนี้เนี่ยเขาบอกว่าเขาเป็นเจ้ามือเองนะคะ ก็ไปซื้อตามเขาอะไรแบบนี้บอกเลยนะคะว่าอย่าไปแคร์ค่ะ อย่าไปสนใจเราหาเองดีกว่านะคะ ไม่ต้องไปถามคนอื่นเลยค่ะ เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ย ถ้าเกิดเราเสียขึ้นมาหรือว่าได้ขึ้นมาก็ต้องไปยกความดีความชอบให้กับเขานะคะ แล้วก็ไปโทษเขาอีก เอาเป็นว่าเราไปหากันเองดีกว่านะคะ ไปดูข่าวค่ะ ไปดูว่าเขาเนี่ยจะ มีอะไรเติบโตขึ้นมาไหมนะคะ บริษัทนั้นพื้นฐานดีไหมนะคะ แล้วก็โครงการข้างหน้าเนี่ยเขาจะทำอะไรเพิ่มเติมนะคะ แบบนี้จะดีกว่าค่ะ แต่ถ้าเกิดคุณบอกว่าข้อมูลพวกนี้มันหายากเจาะลึกเกินไปนะคะ จะทำยังไงดี เรามีอาจารย์ภูมินะคะ แล้วก็น้องชูก้าค่ะ ที่จะมาพูดถึงข่าว และอาจารย์ภูมิเนี่ยก็เจาะลึกบริษัทให้กับพวกเราด้วยนะคะ ก็ลองไปดูกันได้นะคะ กับหุ้นเด้งของอาจารย์ภูมิค่ะ และข้อที่ห้านะคะที่เราจะต้องมีแล้วก็จะต้องรู้นะคะก็คือในเรื่องของ psychology หรือว่าจิตวิทยาการลงทุนค่ะ เพราะว่านัก day trade ที่ดีนะคะจะต้องมีจิตที่แกร่งพอสมควรเลยค่ะ แล้วก็จะต้องมีการตัดสินใจที่แม่นยำนะคะรวมไปถึงรู้ในเรื่องของจิตวิทยาชุมชนนะคะว่าในหุ้นตัวนี้เนี่ยมีคนเข้าไปซื้อในช่วงราคาไหนมากกว่ากันนะคะ แล้วก็มีคนเทขายในช่วงราคาไหนมากกว่านะคะ ซึ่งหลายๆคนเนี่ยเขาจะออกมาพูดประมาณว่าหุ้นตัวนี้มีนัยยะที่ราคาเท่านี้เท่านั้นนะคะ อันนี้แหละค่ะที่คุณจะต้องรู้ด้วยนะคะ และถ้าถามว่าหากเราจะเป็นนัก day trade ที่ดีเนี่ยเราจะต้องรู้เรื่องไหนให้มากที่สุด ไอ้บอกเลยนะคะว่าเราจะต้องรวมทุกอย่างค่ะ ทั้งศาสตร์และศิลป์เข้ามาไว้ในตัวเองนะคะ แล้วก็ต้องมีการตัดสินใจที่แม่นยำ รวมไปถึงการฝึก skill นะคะที่มากนะคะกว่าคนอื่นด้วย เพราะว่าถ้าหากคุณเนี่ยเป็นมือใหม่ก็อาจจะมีความกังวลใช่ไหมคะ เวลาที่หุ้นลงนะคะ หรือว่าหุ้นขึ้นไปเยอะๆ แล้วก็ตกใจแล้วก็ไปเทซื้อเทขายอะไรกันแบบนี้นะคะ จริงๆแล้วนะคะ คุณก็จะต้องรู้ทุกอย่างนั่นแหละค่ะ แต่ฟังแล้วดูเหมือนว่ามันจะยากใช่ไหมคะ ไม่ยากเท่าไหร่หรอกค่ะ เราสามารถที่จะศึกษาและก็เรียนรู้ได้นะคะ และทุกวันนี้เนี่ยก็มีเครื่องมือที่จะเข้ามาช่วยพวกเราเยอะแยะมากมาย ตัวไอ้เองนะคะก็ได้คายตะขาบ <laughs> บอกทุกอย่างที่ไอ้รู้นะคะ ให้กับทุกคนแล้วในคลิปก่อนหน้านี้นะคะ ก็สามารถที่จะคลิกไปดูได้นะคะ ในช่อง Money Hero เนี่ยแหละค่ะ คลิกตรงที่เป็นวิดีโอนะคะ แล้วก็ลองเลื่อนๆดูด้านล่างนะคะ หรือจะพิมพ์คำว่า Day Trade ก็ได้ค่ะ ในช่องของ Money Hero นะคะ ก็จะมีคลิปของไอแลนด์เองนะคะ แล้วก็คลิปของอาจารย์ท่านอื่นๆที่เขาได้ลอง Day Trade ให้ทุกท่านดูเนี่ยขึ้นมา ก็สามารถที่จะเลือกชมได้เลย มีทั้งเทคนิคการเทรดด้วยมือถือในโน้ตบุ๊ก การตั้งค่านะคะ วิธีการหาหุ้นก็มีนะคะ หรือแม้กระทั่งการดูจุดซื้อจุดขายเนี่ยก็ได้บอกไว้หมดแล้วนะคะ แต่ถ้าเกิดใครที่บอกว่ามันยังไม่ละเอียดพอนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าค่ะจะพาทุกคนเนี่ยมาดูว่าการที่เรานะคะจะดู bid offer เวลาที่เราเข้าไปซื้อแล้วมันดูได้กี่แบบ มันดูได้แค่แบบที่ไอ้เคยเล่นให้ทุกคนดูหรือไม่นะคะ อย่างเช่นตัวไอ้เองเนี่ยไอ้ชอบในเรื่องของ bid offer ที่ฝั่ง bid น้อยๆ offer หนาๆนะคะ แต่จริงๆแล้วการดู bid offer มันไม่ใช่มีแค่แบบเดียวนะคะคุณผู้ชม เอาเป็นว่าคลิปนี้นะคะก็มาพูดคุยคร่าวๆเท่านี้นะคะ อยากให้ทุกคนเนี่ยไปลองฝึกกันเยอะๆนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบพระคุณที่ดูมาจนถึงตอนนี้ด้วยนะคะสำหรับเพื่อนๆนะคะที่เคยดูคลิปก่อนหน้านี้แล้วก็อย่าไปตามไอ้นะคะ อย่าไปซื้อหุ้นตามเพราะว่าอะไรรู้ไหมไอ้อะซื้อ ขายเทรดจบภายในวันใช่ไหมคะ แล้วก็มาอัดคลิปตัดคลิป กว่าจะใช้เวลาในการตัดคลิปเสร็จ กว่าจะได้อัปโหลด มันใช้เวลาแบบ หนึ่ง วัน สอง วันอย่างเงี้ยค่ะ มันไม่ได้ real time นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะไปตามกันไม่ได้นะ ถ้าเกิดใครที่บอกว่าไปตามแล้วดอยเนี่ยก็ต้องบอกเลยนะว่า พลาดแล้วนะคะ ไม่ได้ real time มันไม่สามารถที่จะแบบว่าอัปเดตให้ทุกคนดูได้ทันทีนะคะ เอาเป็นว่าวันนี้นะคะต้องขอชี้แนะในเรื่องนี้ไว้เลยนะสำหรับวันนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ค่ะ และก็กดกระดิ่งคุณจะได้ไม่พลาดข่าวสารที่น่าสนใจจากทีมงานของ Money Hero และก็ตัวไอแลนด์เองด้วยนะคะ รวมไปถึงเป็นการให้กำลังใจพวกเรานะคะ กดไลค์กดแชร์เยอะๆเลยนะคะ แล้วก็ขอฝากค่ะว่าทุกท่านเนี่ยสามารถที่จะสนับสนุน Money Hero ได้ ผ่านการสมัครสมาชิกนะคะ โดยคลิกอ่านรายละเอียดด้านล่างคลิปนี้ได้เลยค่ะ สุดท้ายขอฝากช่องทางในการติดตามของไอแลนด์ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Instagram ทาทิชาจตุรบุญ Facebook Fanpage ทาทิชาจตุรบุญค่ะ และช่อง YouTube เอ็ม ซี Iceland สำหรับวันนี้นะคะไอแลนด์เองก็ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอให้ทุกคนเนี่ยสนุกกับการเทรดค่ะ แล้วก็เฮงๆรวยๆนะคะ ไปฝึกกันเยอะๆ สวัสดีค่ะ